สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผมที่รับชมบุญนำโชคอยู่ตอนนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้บุญนำโชคกาจะมาเว้าเรื่องตัวเลขของน้องภูมิ ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงแก้บนอ่า แล้วก็เอามาแยกให้เห็นชัดเจน แล้วก็ มาเบิ่งว่าแม่น้องภูมิเล่นตัวใดแน่ อ่าให้เห็นชัดเจนไปทีละช็อตทีละช็อตกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเบิ่งให้จบอ่าเบิ่งให้จบแล้วสิได้เข้าใจนะครับว่า สรุปออกมาแล้วแม่น้องภูมิเนี่ย เอาตัวเลขตัวใดมาเล่นแน่ และก็เหตุการณ์ล่าสุดที่ว่า โดนรถชนมาเนี่ย มีตัวเลขอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง นะครับผมเอา กสิมาเว้าเรื่อง ที่ไปแก้บนก่อนมีตัวเลขใดเนี่ยสิว่าให้ฟังใหม่ทั้งเบิดนะครับ เริ่มจาก ไปแก้บนนะครับวันแรกที่บุญนำโชคไปถึงนะครับผมไปถึงคนแรกอ่าก็ได้เอากล้องไปถ่ายน้องภูมิ น้องภูมิก็เดินไปชี้นะครับ ไปชี้ที่แผงลอตเตอรี่พูดเก้าแล้วก็ชี้ศูนย์หนึ่งครับ อ่า พูดเก้าแล้วก็ชี้ศูนย์หนึ่งอีกเทือนึงก็พูดเก้าแล้วก็ชี้ไปที่ศูนย์สี่ครับ อ่าเหตุการณ์ต่อมา น้องภูมิก็เดินทางไปถึง มองแก้บน นะครับผมเดินทางไปถึงที่แก้บนก็เลยเดินเล่นอยู่พักหนึ่ง ก็เลยไปชี้เลข ธูปที่เขาจุดไว้แล้วนะครับอ่าไปชี้เลขธูปที่เขาจุดไว้แล้ว เก้าหนึ่งศูนย์ ครับผมเดี๋ยวสิขึ้นในเบื้องน้ำนะครับตรงนี้นะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ สำหรับเลขธูปอีกธูปหนึ่งก็คือ ให้น้องภูมิครับอ่าล่วงลงไปจับธูปที่ทางทีมงานเตรียมมาประมาณกำหนึ่งนี่แหละ หยิบขึ้นมาแล้วก็ให้แม่น้องภูมิจุดนะครับผม เลขที่จุดได้ก็คือ หก แปดหกนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเลขน้องเลขธูปน้องภูมิที่น้องภูมิจุดได้ก็คือ หกแปดหกครับผม เลขต่อมาก็เป็น อ่าเลขที่น้องภูมิหยิบลอตเตอรี่ในงานนะครับผมหยิบให้คุณตา และก็คุณแม่นะครับผมก็คือเลข ศูนย์ห้า กับศูนย์หกนะครับ ย้ำนะครับผม น้องภูมิหยิบตัวเลขมืออยู่งานนะครับงานแก้บนนะครับก็คือเลขศูนย์ห้ากับศูนย์หกนะครับ อ่า แต่ส่วนคุณแม่น้องภูมิมัก มักหลายนะมักคักก็คือเลขศูนย์หกนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็สรุปได้ง่ายๆว่าตัวเด่นเนี่ย เลขทั้งเบิดเนี่ยก็คือติดศูนย์เบิดตัวเด่นของน้องภูมิก็คือ ศูนย์ครับ เอฟ ซี อ้าวก็ชัดเจนนะครับผมสำหรับ อ่าตัวเลขในมือแก้บนอ่า กสีแยกออกมาให้เห็น อ่าชัดๆ อีกใบหนึ่งเดี๋ยวสิขึ้นโชว์คือเก่าครับตรงนี้ครับอ่า ตัวเลขทั้งเบิดที่แยกออกมาก็คือมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า หกแปดหก อ่าแล้วก็มีเพิ่มขึ้นมานะครับมีเพิ่มขึ้นมาก็คือกรณี อ่ารถโดนชนนะครับผมรถถูกชนทะเบียนเลขท้ายก็คือหนึ่งเก้า อ่า พอรถถูกชนเสร็จปั๊บ อ่า ตอนกลางคืนคุณแม่น้องภูมิกับฝัน ฝันว่าอยู่ที่ร้านนะครับร้านที่เป็นศูนย์อาหารนะไฟไหม้นะครับ เลขที่ของศูนย์อาหารก็คือ หนึ่งหนึ่งเก้า ครับผมก็ชัดเจนนะครับผม สำหรับเลขที่ แยกออกมาให้เบิงอ่า ว่ามีตัวใดแน่ ต่อมาก็สิว่าไปถึงอ่า บาดนี้เป็น แม่น้องภูมิครับ อ่าส่วนของ แม่น้องภูมิ ชอบนะครับหรือว่า แม่น้องภูมิหาซื้อเก็บไว้แล้วนะครับผมจะมีเลขอะไรบ้าง ก็คือเป็นบทสรุปแล้วล่ะครับของน้องภูมิก็คือสิบ่มีอย่างอีกแล้วบุญนำโชคว่า แม่น้องภูมิหาซื้อไว้เลขสามตัวก็มี เก้า ศูนย์หก หนึ่งหนึ่งเก้า นี่แหละครับในส่วนของเลขสามตัว ต่อมาสองตัวนะครับก็คือ ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับก็คือ ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งเก้าสำหรับเลขสองตัว แต่ถามแม่น้องภูมิแหละว่า เลขสองตัวนี่มักมักตัวใดหลายที่สุดก็คือศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับผม เด่นไปที่ศูนย์หก ศูนย์เก้า แล้วก็ลองหนึ่งเก้าครับเพราะว่าจากเหตุการณ์รถชนนะครับก็เลยเอามาตี เลขตีความหมายกันว่าเป็นไปได้บ่ ที่เลขศูนย์หก ศูนย์เก้ามันดัง เพิ่นสิหนีมาออกหนึ่งเก้า อ่าจังสี่บ่เป็นไปได้บ่อ่าก็เลยเอาหนึ่งเก้าเข้ามาเพิ่มนะครับ เอฟ ซี ก็คือเดี๋ยว หลังจากนี้นะครับเพราะว่าสิเป็น มืออื่นอ่า มืออื่นนี่ก็ ก็ยังสิไปตามน้องภูมิอยู่ครับอ่าไปตามว่าเป็นจังใดน้องภูมิปกติ ปกติแล้วเนี่ยขั้นหวยจะออก คืนนี่เพิ่นสินอนบ่หลับ ถ้าหวยออกเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ย อ่าก็คือพรุ่งนี้เนี่ย คืนนี้น้องภูมิจะนอนไม่หลับ เดี๋ยวจังใดสิไปสัมภาษณ์ให้เบิ่งสำหรับมื้ออื่นเช้านะครับ อ่า ก็สิมาย้ำอีกเทื่อนึงว่าแม่น้องภูมิเล่นตัวใดนะครับก็มี เก้าศูนย์หก หนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งเก้านะครับ กระทั่งหลายท่านหลาย คนนะครับ เอฟ ซี บอกว่าเลขน้องภูมิคือหลายแท้มีหยังแน่หยังสิ จริงๆแล้วคันจับโตเด่นๆมาเนี่ย ก็คือบ่หลายดอกครับมีซ้ำนี่ละ ก็คือโตที่แม่น้องภูมิเล่นนั่นแหละครับ หรือเห็นอ่ากระแสมาหลังๆนี่ว่าเลขอีหยังก็เก้าศูนย์หนึ่งน้องภูมิก็น่าสนใจ อ่าเก้าหนึ่งศูนย์แม่ครับ น้องภูมิก็น่าสนใจคันทาง เอฟ ซี มักอ่าก็ลองติดไว้ก็ได้ครับ อ่าลองติดลองหาไว้ก็ได้ถ้าถ้าถามส่วนโตบุญนำโชคบุญนำโชคกะมักอยู่ อ่าเก้าศูนย์หนึ่ง ส่วนโตเอาจริงๆแล้วนะครับส่วนโตบุญนำโชคเด้อสำหรับโตบุญนำโชค มักเลขน้องภูมินี่ ก็คือบุญนำโชคมักหนึ่งเก้า ศูนย์หกศูนย์เก้านี่แหละ มักหนึ่งเก้าศูนย์หกศูนย์เก้านี่แหละเลขน้องภูมินะ คิดว่าถ้าเล่นก็สิเล่นสามตัวนี่ เล่นสามหางนี่ครับก็คือเลขสามตัวก็คือสิบ่เอาดอก เอาสองตัวให้มันถือก่อนนะครับ บ่ได้รุ่นถึงขนาดว่าต้องถือสามตัวดอกครับ บุญนำโชคในความคิดบุญนำโชคนะครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับก็เอาตัวเลขของน้องภูมิทั้งเบิดมาสรุปให้เบิ่งเป็นเทละคันเทละคันอ่าสิได้เข้าใจกันนะครับ อ่าแล้วก็สรุปว่าแม่น้องภูมิ ก็เล่นตัวนี้ครับจังที่ขึ้นให้เห็นนี่ล่ะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่รับชมรับเบิ่งจนจบเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยบุญนำโชคจะพาไปเบิ่งสำนักใดก็ค่อยติดตามกันไว้ดีๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ